หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าของโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ของคุณหวังชิงเย่กันนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวอยู่บนแพลตฟอร์ม Sohu Entertainment เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา นั่นก็คือนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันมีซีรีส์แบบจีน costume โบราณเรื่องหนึ่งเป็นแนวเป็นแนวแบบย้อนเวลา เป็นแนวแบบทั้งพระเอกนางเอกมีโอกาสได้ได้แบบได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพเกิดใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ เป็นซีรีส์เรื่อง XingZhiWan ค่ะ XingZhiWan เนี่ยตอนแรกวางตัวนะคะว่าเป็นหวังชิงเย่กับทางคุณโจเย่ แต่ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คือเขาคือตามข่าวก็คือตัดคุณหวังชิงเย่ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนต้นเหตุมาจากวีเจิ้ง เดี๋ยวเรามาดู <laughs> โอ้ยตายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ โปรเจกต์เรื่องนี้นะคะ XingZhiWan นั้นเป็นของทาง Tencent Video ค่ะ ก็ตั้งโปรเจกต์ไว้นะคะ คือ สามสิบหก ตอนด้วยกันนั่นเองนะคะทีนี้พอเรื่องนี้นะคะได้มีการแบบตั้งเป็นโปรเจกต์เมื่อวันได้รับการประกาศประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ก็มีการเปิดเผยโปสเตอร์เดี่ยวอย่างเป็นทางการออกมานะคะในประมาณทั้งสองวันคือวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเอาโปสเตอร์ภาพนิ่งออกมา แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสาม ช่วงเที่ยงๆของประเทศจีนก็มีนะคะบัญชีแบบเอ่อ Official ก็ออกมาบอกว่าเปิดเผยว่าโจเย่นั้นเป็นนางเอกของละครเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นการร่วมงานกันครั้งที่สองระหว่างโจเย่แล้วก็หวังชิงเย่ค่ะ เพื่อนๆก็คงจะจำกันได้ทั้งคู่นั้นเคยร่วมงานกันมาแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องนั้นก็จับมือกันดังกันเลยทีเดียวเป็นกระแสค่อนข้างเยอะนะคะ ขจรไอขจรกลิ่นนะเรื่องนั้นโอ้ยจำชื่อ <laughs> จำชื่อไม่ได้แต่ขจรนะเพื่อนๆจำได้แค่นี้ขจรนะเพื่อนๆอ่ะนั่นแหละเรื่องนั้นแหละนะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามค่ะ พอเอ่อประกาศในช่วงเที่ยงใช่ไหมคะ พอตอนช่วงใกล้ๆเที่ยงคืน ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที ทางด้านของบัญชีอย่างเป็นทางการนะคะ Official ของคุณหวังชิงเย่ได้ออกแถลงการณ์อย่างที่ใครๆก็ไม่คาดคิดเลยว่าเนื่องจากต้องมีการปรับเปลี่ยนบทละครของเรื่องนี้นะคะ ดังนั้นกิจกรรมประชาสัมพันธ์แล้วก็การจัดจำหน่ายที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี้ยก็ถูกยกเลิก แล้วก็ถ้ามีกำหนดการอะไรที่จะต้องอัปเดตเนี่ยก็จะอัปเดตให้ทราบในภายหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งพอช่วงใกล้ๆเที่ยงคืนมีการประกาศออกมาอย่างนี้จากทางด้านของคุณหวังชิงเย่นะคะ ก็ทำให้หลายคนก็แบบตั้งคำถามเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ จากนั้นก็มีรายงานออกมาหลายๆเจ้าเลยนะคะ โดยเฉพาะเอ่อ Official ของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ที่เป็นเว่ยป๋อของไอเรื่อง XingZhiWan นะคะ ก็บอกว่าเหตุผลพื้นฐานก็คือการยกเลิกนะคะ คือทีมงานของนักแสดงหญิงโจเย่นั้นร้องขอนะคะ ให้มีความ เท่าเทียมกับทางหวังชิงเย่อ้าวอีกแล้วบิวอีกแล้วนะคะ ในขณะที่แผนเดิมของโปรดิวเซอร์ก็คือการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะเกี่ยวกับนักแสดงนำชายเพียงคนเดียว แล้วก็แน่นอนเอาชื่อหวังชิงเย่ขึ้นมาเป็นคนแรกค่ะ ซึ่งก็ทำให้นะคะทั้งสองฝ่ายไม่สามารถบรรลุฉันทามติกันได้อีกแล้วปัญหาเดิมค่ะ นี่ก็หากนักแสดงนำชายยังคงได้รับการแบบว่าเลื่อนขึ้นมาเป็นบิวหนึ่งเพียงแค่คนเดียวตามแผนเดิมโปรโมทชื่อคนเดียวเน้นๆนะคะก็ทำให้เกิดความไม่พอใจกับทีมงานของนักแสดงนำหญิงอย่างโจเย่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วในที่สุดนะคะทางแพลตฟอร์มก็ต้องมานั่งประชุมกัน เหมือนถูกบังคับให้ประชุมกันอีกทีหนึ่งว่าจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างค่ะ ทีนี้ในขณะที่ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นแล้วนะคะก็เกิดอีกเพราะว่าอีเจิ้งเป็นคนที่ปากอย่างนั้นแหละเพื่อนๆเห็นใช่ไหมก็อีเจิ้งเองนะคะก็ทนไม่ไหวก็ต้องแบบสู้เพื่อหวังชิงเย่เพื่อเด็กในค่ายของเขาแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆมันมีอะไรอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้ไว้ก็คืออี้เจิ้งกับคุณโจเย่เนี่ยเขามีความเป็นความเป็นญาติกันนะเออแต่มันไม่ใช่ญาติสายสนิทแต่ว่ามีความเป็นเครือญาติกันเพื่อนๆคู่นี้นะคะคุณอีเจิ้งกับคุณโจเย่แต่อะไรก็ตามในเรื่องของ business เนาะโจเย่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของเอเจนซี่ของอีเจิ้งก็เลยมันก็เป็นในเรื่องของ business กับ business ไปนะคะนี่ความขัดแย้งระหว่างโปรดิวเซอร์แล้วก็แพลตฟอร์มนะคะกำลังทวีความรุนแรงขึ้นเนี่ยทางด้านของอีเจิ้งเองก็เข้ามาแทรกแซงในประเด็นการคัดเลือกนักแสดงอยู่เป็นประจำเขาก็เกิดความไม่พอใจค่ะไม่พอใจแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าเขาแบบเห็นด้วยกับการที่จะให้หวังชิงเย่นั้นต้องเป็นบิวหนึ่งนะต้องเป็นแบบเออชื่อมาโปรโมทอันดับหนึ่งเลยเงี้ยไม่ไม่อยากทำการเท่าเทียมอะไรเงี้ยเพราะว่าหวังชิงเย่จะได้เด่นๆบอกก่อนเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนักแสดงนะเพื่อนอยู่ที่ทีมงานของพวกเขาทีนี้ค่ะพอว่ากันด้วยนะคะว่ามีการดัดแปลงบทละครของ XingZhiWan แล้วเรื่องนี้ดัดแปลงได้ยากนะคะเพราะว่าต้นฉบับมันเป็นแบบเรื่องสั้นนะเพื่อนๆมันเป็นเรื่องสั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความมีมีความมิติมิติคือระดับอวกาศเลยนะเออระดับอวกาศเลยค่ะวิญญาณนางเอกพระเอกก็ไปโผล่อีกอวกาศหนึ่งด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องใช้ทีมที่มีความเก่งในการเปลี่ยนจากเรื่องสั้นให้มาเป็นบทละครให้ได้สามสิบหกตอนทีนี้ต้องมีการประสานนะคะในเรื่องของทรัพยากรจากหลายๆด้านนี่ทางแพลตฟอร์มนั้นก็ตัดสินใจว่าเออจะจะระงับโปรเจกต์นี้ไหมระงับชั่วคราวไปก่อนเพราะว่าอยู่ๆยังไม่ได้ตั้งขึ้นมายังไม่ได้แบบเออเตรียมเตรียมการใดๆไว้มากเลยแค่จะประกาศชื่อนักแสดงนำเนี่ยก็เกิดข้อพิพาทกันแล้วโดยเฉพาะปัญหาความขัดแย้งนะคะของฝ่ายอีเจิ้งเพราะว่าอีเจิ้งนั้นเข้ามาแทรกแซงเยอะนั่นเองเข้ามาแบบอืมชดชะชดชะนะประมาณจะต้องอะไรก็ต้องหวังชิงเย่อะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยทีมงานที่เป็นแบบฝ่ายผลิตของเรื่องนี้ทั้งหมดเขาก็นั่งคุยกันประเมินความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องค่ะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทางทีมงานตัดสินใจเลือกนางเอกเลือกโจเย่แล้วก็ตัดหวังชิงเย่ออกจากโปรเจกต์เรื่องนี้ไปเพื่อนๆค่ะก็เลยทำให้ทีมของอีเจิ้งก็ต้องหลุดจากโปรเจกต์ของซีรีส์เรื่อง XingZhiWan ไปนะคะแล้วก็ชื่อตอนนี้ปรากฏชื่อของโจเย่เพียงคนเดียวที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นนางเอกของเรื่อง XingZhiWan ค่ะแล้วก็ส่วนชื่อพระเอกนั้นก็ต้องรอเนาะเดี๋ยวรอไปก่อนเพราะว่าเดิมทีเป็นชื่อของคุณหวังชิงเย่แต่ว่าพอเกิดเรื่องราวแล้วมันก็อืมมันไม่สามารถที่จะที่จะคุยกันได้ลงตัวเพราะว่าคุณอี้เจิ้งเองเขาก็แรงแล้วเขาต้องการจะแบบผลักดันแล้วก็สนับสนุนหวังชิงเย่สุดๆเลยเช่นเดียวกันเออมันคือก็คือถ้ามองในมุมของอี้เจิ้งอ่ะก็ดีเนาะเขาดูแลนักแสดงเขาดีแต่เขาเที่ยวไปเป็นศัตรูกับคนโน้นคนนี้โดยเฉพาะทีมของทีมของฝ่ายผลิตซึ่งมี investor จ่ายมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหาอย่างเงี้ยแหละคือมั่นจัดมั่นจัดก็เลยทำให้ตอนนี้หวังชิงเย่ก็ไม่มีชื่อในเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็แน่นอนว่านะคะชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับของคุณโจเย่แล้วก็คนที่หมั่นไส้อี้เจิ้งอยู่ก็ต่างก็ดีใจแล้วก็โพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียประมาณว่าเอาล่ะทั้งใต้หล้าเฉลิมฉลองได้แล้วนะคะอี้เจิ้งนั้นจะต้องได้รับนะคะรับผลอันขมขื่นที่เขานั้นชอบกระทำนะที่เขาหว่านลงไปคือการกระทำของเขาที่ชอบไปแทรกแซงแล้วก็โวยวายอะไรแบบนี้ก็ทำให้เกิดผลกระทบกับกับดาราที่ที่เป็นดาราจากสังกัดของเขาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีข่าวมาตั้งแต่ข่าววงในเพื่อนๆข่าววงในแต่เขาก็รู้กันทั้งวงการ <laughs> ในตอนที่มีโปรเจกต์เก่าอ่ะที่เรื่องไอ้ขจรกลิ่นนั่นน่ะนะคะก็จริงๆแล้วด้วยความที่อี้เจิ้งอ่ะเป็นญาติกับโจเย่เขาอ่ะก็ชอบไปกระซิบโจเย่โน่นนี่นั่นเป็นการส่วนตัวเหมือนเป็นการบีบบังคับโจเย่บอกเอ้ยเล่นแบบนี้สิเล่นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออโดนโดนแบบนั้นมาก่อนนะคะก็ทำให้แบบเข้าใจเข้าใจโจเย่เลยนะคือไม่อยากจะมาเกี่ยวข้องไม่อยากจะมาเล่นอะไรแล้วก็ไม่อยากจะมาพูดอะไรกับคนที่แบบเป็นญาติของตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ให้ทีมงานไปพูดดีกว่าแล้วก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็มีเรื่องภายในภายในมาตั้งแต่ในตอนนั้นแล้วนะคะก็คือมันมันแบบไม่ถูกไม่ถูกกันอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่แบบต้องทะเลาะกันนะเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมเหมือนคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วเขาเป็นญาติเราเงี้ยแล้วเขาก็มาพูดคุยกับเราว่าเออเนี่ยเดี๋ยวไอ้ไอ้อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวบทนี้เอาอย่างนี้สิอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมากำหนดกะเกณฑ์ทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นคนดูแลโจเย่ไงโจเย่เขาก็มีผู้ช่วยมีคนดูแลอยู่มีเอเจนซี่อยู่อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะว่ากันไปนะคะก็เอาเป็นว่าผู้กำกับของเรื่องนี้นะคะก็คือคุณหม่าซื่อๆอ่ะคุณหม่าซื่อๆจริงๆแล้วก็มีประเด็นเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าใครปล่อยข่าวแต่ทุกคนก็เดาว่าน่าจะเป็นนั่นแหละอืมน่าจะเป็นทางป้า <laughs> คือหลังจากที่นักแสดงของเขาเนาะคุณหวังชิงเย่โดนตัดชื่อไปแล้วเนี่ยก็มีมีเขาเรียกว่ามีข่าวลือออกมาประมาณว่าโอ้ยผู้กำกับนะอย่างหมาซื่อๆอย่างเงี้ยขาดขาดความสามารถไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรเงี้ยคือเป็นข่าวในแง่นี้เป็นมือใหม่ขาดประสบการณ์ในการทำละครยาวๆเลยประมาณนี้นะคะก็ <laughs> เพื่อนๆเข้าใจบรรยากาศเนาะอ่ะอย่างนั้นแหละค่ะก็เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตรายชื่อของพระเอกของเรื่องเดี๋ยวหวานจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้อัปเดตไปก่อนว่าโอเคมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็น่าเสียดายเนาะเราก็อยากจะดูอืมเราก็อยากจะดูโจเย่กับหวังชิงเย่เช่นเดียวกันนะคะอ่ะไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไรค่ะยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์เนาะอีเจิ้งก็เบาลงหน่อยนะคะอีเจิ้งเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะอย่าลืมนะคะฝากช่องด้วยนะคะเอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางรับรองคอนเทนต์ไม่ซ้ำกันแน่นอนค่ะก็บอกอีกทีเปิดหลายช่องเพราะอะไรเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ช่องอ่ะช่องที่เคยเปิดก่อนนะคะสองช่องมันโดนตีจนแดงเลยเพื่อนๆนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วแล้วทีนี้บังเอิญพอผ่านไปเนาะสามเดือนรอดขึ้นมาเพื่อนๆไม่โดนไม่โดนตีซ้ำไปอีกทีหนึ่งไม่งั้นช่องปิวไปแล้วก็เพราะฉะนั้นพอมันรอดขึ้นมาก็เลยกลายเป็นว่ามีช่องแบบเออที่เป็นภาษาไทยเนี่ยสี่ช่องเลยก็เลยเอาเก็บไว้แล้วกันนะคะไม่อยากจะปิดช่องไหนก็เลยอ่ะเออคอนเทนต์ที่จีนเนี่ยวงการบันเทิงมันก็เยอะมากๆเพราะฉะนั้นมันมีข่าวข่าวมากมายก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่านะคะดีกว่าเราอ่านแล้วก็เก็บไว้คนเดียวเอาละค่ะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะฝากช่องด้วยนะกดติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ